คู่หนึ่ง100แต่อันนี้เป็นยางโรงงานยาง100%ยางดีค่ะยางเกรดเอ
ของแท้
ของแท้เลยมันจะตกเส้นละ120คู่หนึ่งก็240ยางเนื้อยางจะต่างกัน ที่ดูก็ได้ อันนี้ยางตลาดมันจะอ่อน พอมันตากแดดได้ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มันจะแข็งตัวมันก็กรอบเลยอย่างเงี้ยอายุการใช้งานมันแค่3-4 เดือนเอง แต่ยางแท้เนี่ยยางเกรดเอเนี่ยจะอยู่ได้ปี 2 ปีนะคะ
เอาอย่างนี้ง่ายๆดีกว่าถ้ายางแท้อย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้นะคะ ค่ะ
คู่200ได้ไหม
ก็โอเคค่ะได้
โอเคนะ
พี่พิเศษ
ครับผมโอเค
เอาให้พี่จะดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวหนูให้ดูค่ะพี่ เดี๋ยวหนูให้ดู อันนี้ยางตลาดนะคะมันจะอ่อนถ้ามันเจอแดดประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์มันจะกรอบแข็งตัวเลยแต่นี่ยางโรงงานยางเกรดเอ
อันนี้แบบติดรถมาเลยของติดรถมาเลย
ติดรถ มันจะมีโลโก้
ใช้ได้เป็นปี 2 ปีอะครับ
ปิดกัน อันนี้อยู่ได้3-4 เดือนอันนี้อยู่ได้เป็นปี2 ปีเลยค่ะ
เออ
ติดเนี้ย
ลองดูเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่
ผมกำลังให้น้องเขาเก็บผ้าผมจะไปลงขายทางอินเทอร์เน็ต
ไม่พี่เอาขึ้นเลย ดึงแค่เนี้ย
ค่ะดึงมือเปล่าไม่ออกก็ต้องใช้ครีมช่วย
คนส่วนใหญ่ผมก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่า เวลาเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนจะเข้าร้านกันเขาก็จะเปลี่ยนก้านให้ทีนี้ไอ้ก้านของแท้ที่ติดรถยนต์มาเนี่ยโดนถอดทิ้งแล้วก็ไปใช้ก้านตลาดตรงเนี้ยปีเดียวก็เป็นสนิม
ใช่
ค่ะ
ไอ้ก้านติดรถมาเนี่ย3-4 ปีก็ใช้ได้นะแต่เราไม่รู้เนาะเราก็เข้าไปเปลี่ยนทิ้ง
ยางจะ
แต่จริงๆแล้วเราเปลี่ยนแค่ลูกยางก็ได้
ยาง ยาง
ของผมอ่ะคันหน้าแอคคอร์ดผมไปเปลี่ยน
26 หัวโต
3,000 กว่าบาทเปลี่ยนที่ศูนย์
16หัวโต
คู่หนึ่ง
ใช่
เชฟโรเล็กเท่าไหร่เกือบ2,000เนี่ย
ผมก็เพิ่ง ผมเพิ่งมาทำเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยผมบอกอะไรวะ
26
ก้านเดิม
26หัวโต
ใช่ครับถ้าก้านเดิมอ่ะดีแต่เราไม่รู้เราเข้าร้านปุ๊บร้านเขาจะไม่เปลี่ยนยางเขาจะเปลี่ยนก้านนั่นเลย ผมกำลังทำเนี่ยผมจะ เปิดขายทางเว็บไซต์แล้วก็ผมจะไปติดให้ถึงบ้าน ผมกำลังทำนั่นอยู่
จะให้ถึงบ้านเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผมกรุงเทพเป็นติดได้ไหมเนี่ย
ผมจะทำที่กรุงเทพก่อน
อ๋อที่อยู่ที่กรุงเทพด้วย
ใช่ครับผมจะเริ่มทำที่กรุงเทพปริมณฑล ผมกำลัง ทั้งกรุงเทพทั้งปริมณฑลเลยผมจะใช้มอเตอร์ไซค์วิ่งติด
อ๋อ
ผมกำลังทำให้ลูกน้องเขาเก็บภาพอะไรลงเว็บไซต์อยู่ อย่างไอ้ยางตลาดเนี่ยคู่หนึ่งข้างละ50 100ใช่ไหมครับ
กำลังหายางเบอร์ของมัน
ผมไปติดให้ผมก็ขอค่าเดินทาง 100ก็เป็น200
ยางเบอร์ของมันน่าจะเป็นเบอร์นี้
ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกัน
โทรไป100
ก็ขอค่า ใช่ครับผมขอค่าเดินทาง100
อันนี้ เรา
อยู่ตรงไหนจะไปติดให้หมดเลยไกลแค่ไหนก็ไปขอแค่100เดียว เสาร์อาทิตย์พี่ไม่อยากมาผมติดถึงบ้านเลย
กรรไกรอยู่ไหนเอ่ย
อย่างสมมติว่าคนเอายางตลาดใช่ไหม100ก็บวกค่าเดินทาง100ก็แค่200ถ้าคุณไปเปลี่ยนก้านก็300-400แล้วได้ของไม่ดีด้วย ครับ ทีนี้พอไปก็เราก็มียางให้เลือกทุกแบบแบบไหนก็ได้แบบดีแบบถูกแบบอะไร
วันนี้เป็นยางเบอร์26ใหญ่ เพราะฟันมันใหญ่เราก็ต้องเอายางเบอร์ใหญ่ใส่ให้ ถ้า ก้านมันเล็กฟันมันเล็กเราก็ต้องเอายางเบอร์เล็ก นี่เป็นยางเบอร์ใหญ่26ใส่เข้า
รอแป๊บหนึ่งนะครับ เที่ยวไหนกันครับ
ไปจปรครับผม
อ๋อ
ถางฟันมันออกหน่อยนึง